สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 12 ธันวาคม 2568 มาดึกหน่อยนะครับ 4 ทุ่มเศษๆ เกี่ยวกับการยุบสภานะครับ ยุบไปแล้วนะครับ แล้วก็มีผลในการยุบสภาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือวันที่ 12 ธันวาคม 68 ตอนนี้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ ทีนี้ พี่น้องที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนถามมาว่า พอยุบสภาเสร็จนี่บัตรคนจนเดือนมกราคมจะได้เงินเท่าไหร่ ฟังคำตอบครับ สำหรับการเพิ่มเงินบัตรคนจนนะครับ เขาเพิ่มให้ 2 เดือนก็คือพฤศจิกายนเพิ่มมา 850 จากเดิมที่เคยได้นะครับ ก็ได้ของเดิมอยู่แล้ว เพิ่มเดือนพฤศจิกายน 850 ใช้ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ให้ซื้อสินค้า แล้วก็เดือนธันวาคมนี่ ของเดิมก็ได้เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มมาอีก 850 ซึ่ง 850 ที่เพิ่มในบัตรคนจนนั้น ให้ใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 68 นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเพิ่มไปแล้วนะครับ ส่วนหลังยุบสภา ไม่มีผลเกี่ยวกับบัตรคนจนนะครับ ไม่มี คือ คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยก็ยังใช้บัตรคนจนได้เหมือนเดิมนะ จะมีผลก็อย่างเดียวก็คือ จะยังไม่มีการ ประกาศลงทะเบียนรอบใหม่ เพราะว่าถ้าจะลงทะเบียนรอบใหม่จะต้องนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ก่อน ทีนี้ในการประชุมครม.อนุมัติให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นั้น มันไม่ได้หมายความว่าต้องอนุมัติให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อย่างเดียว ก็จะต้องอนุมัติงบประมาณงบกลางด้วยเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนรอบใหม่ เพราะนั้นในระหว่างที่ยุบสภานี้รอการเลือกตั้งใหม่นี้นะครับ รัฐบาลจะเป็นรัฐบาลรักษาการ รัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจอนุมัติงบกลางนะครับ มติครม.ไม่มีอำนาจอนุมัติงบกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องบัตรคนจนก็ยังจะไม่มีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเดิมอยู่แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการเลือกตั้งเสร็จและมีรัฐบาลชุดใหม่จะประกาศลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลชุดใหม่โน่นแหละครับ หลังการเลือกตั้งโน่นแหละครับเรื่องบัตรคนจนนะ ส่วนเดือนมกราคม 2569 ก็คือเดือนหน้านี้จะได้เงินเท่าไหร่ ก็กลับมาได้เท่าเดิม ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เพิ่ม มาเพิ่มเดือนพฤศจิกายนให้ 850 กับธันวาคม 850 เนี่ยเพิ่มพิเศษ เพราะมีช่วงคนละครึ่งด้วย คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเองไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่ง เพราะนั้นรัฐบาลก็เพิ่มให้เดือนละ 850 ให้ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนพฤศจิกากับธันวานะครับ ส่วนมกราคม 2569 ก็กลับมาได้เท่าเดิมเหมือนเดิมทุกประการ ก็คือวงเงินซื้อสินค้า 300 นะครับ มกราคม 69 ค่าเดินทาง 750 ค่าแก๊ส 80 บาท ก็ได้เหมือนเดิม นะ มกราคม 69 ได้เหมือนเดิมได้เท่านี้แหละครับ ส่วนวงเงินอื่นๆที่เคยได้ทุกเดือนได้อะไรก็ได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ก็แจ้งให้ทราบนะครับ หลังยุบสภาบัตรคนจนเดือนมกรากลับไปได้เท่าเดิมครับ และบัตรคนจนยังใช้ได้ต่อไปสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ